วันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเต็มวันทั้งวันเนี่ยเราถ่ายแค่ซีนเดียวเท่านั้นคือเป็นซีนที่ใหญ่ที่สุดทั้ง เยี่ยมจริงพวกคุณเนี่ยอะไรไปแล้วเขาเรียกแล้ว
อโยธยามหาละลวยได้หนุ่มคิ้วกล้ามแน่นอย่างเกรทสพล รับบททอง ลูกศิษย์ก้นกุฏิของพระอาจารย์เขียน เก่งกล้าเรื่องการต่อสู้และวิชาคาถาไม่ต่างจากเรียวสึได้รับหน้าที่สำคัญจากหลวงปู่ให้ติดตามเรียวสึมาที่แผ่นดินอโยธยาและคอยเตือนสติเรียวสึไม่ให้หลงทิศหลงทางหลงโลกจนเสียคน
รีบตัดใจเสียก่อนที่จะสายเกินไป
เอ็งไม่เคยมีความรัก เอ็งไม่มีวันเข้าใจเรา อย่างเอ็งเขาไม่ได้เรียกว่ารักเขาเรียกว่าหลงเว้ย
ข้าเตือนเอ็งแล้วนะไอ้เรียวคบคนพาลพาลพาลงอเวจี
ซีนนี้ผมมาแอบดูแอบดูคุณเรียวเขาเพราะว่าเขามาแอบมองสาวเตือนแล้วนะว่าแบบอย่ามาที่อโคจรแบบนี้มันไม่ดี
มีซีนเดี๋ยวพายเรือตอนกลางคืน
แต่ว่าจะเป็นคนที่พายเลยเป็นพี่เจมส์พี่เจมส์พลพายผมนั่งเฉยๆธรรมดาธรรมดาเลยครับ
ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์
เงียบ
คุณเรียวอยู่ที่ไหนทองอยู่ที่นั่นครับผมแล้วเมื่อกี้ผมก็ทิ้งเขาไปแอบหลับไปแล้ว ผมว่าทุกๆซีนมันจะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปมั้งครับก็เลยไม่ได้รู้ว่าอันไหนยากไม่รู้อันไหนง่ายด้วยครับอันที่เรารู้สึกว่าง่ายเนี่ยพอเราเล่นออกไปแล้วบางทีเราก็ยังไม่ชอบก็มีแล้วก็ต้องขอพี่เขาแบบพี่ก็ขออีกขออีกทีได้ไหมอะไรเงี้ยผมว่าการการเล่นมันอยู่ที่ความตีความมากกว่าไม่ได้มียากง่ายหรอกอะไรเงี้ยครับว่าเราตีความออกมาได้ตรงตามที่พี่ใหม่ผู้กำกับแกต้องการหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
และที่ขาดไม่ได้คือฉากบู๊แอคชั่นที่เกรทและเพื่อนๆต่างต้องทำเวิร์กช็อปมาเป็นพิเศษแต่ถึงจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนก็ยังทำให้หนุ่มเกรทตื่นเต้นที่เล่นแอคชั่นอยู่เสมอ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่คิวบู๊แบบ เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเพราะเรื่องอื่นๆก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะครับก็มีมีไปเรียนเรียนมาด้วยครับแล้วก็จริงๆก็ยังลกๆอยู่เลยครับเป็นหนังใหญ่ด้วยเจอทั้งพี่เจมส์จิคุณโมดแล้วก็น้องฟลุ๊กอะไรเงี้ยคือแบบเราก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยแบบมีตื่นเต้นนิดนึงตอนแรกๆแล้วตอนหลังๆก็เริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางนิดนึงครับก็สนุกดีครับก็อยากให้ทุกคนได้ได้ดูว่าคิวบู๊จริงๆแล้วคือมันไม่ได้แค่เราแอคแอคแล้วให้ผ่านไปเราแบบทำให้มันสมจริงขึ้นมาอยากให้คนดูแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆมีการต่อสู้ขึ้นจริงๆอะไรเงี้ย